สวัสดีค่ะชาวราศีตุลสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนะดาวพฤหัสจะเดินค่อนข้างวกวนเลยนะคะดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของภพเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องนะคะรวมถึงปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะ จะนะคะเวลาวกวนเนี่ยก็จะไปตามภพต่างๆจะไปโดนเรื่องอะไรบ้างของเรานะชาวราศีตุลนะคะไปติดตามฟังได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ตรวจสอบดวงจากลัคนาราศีก่อนนะคะใครไม่ทราบก็ค่อยดูจากราศีนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจที่ดีเสมอมานะคะสำหรับรูปของดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ หน้าตาของการโคจรนะคะของดาวใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะในช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สิบหก มิถุนายนนะคะก็จะอยู่ในภพปุตตะอยู่นะคะปุตตะแปลว่านะคะลูกหลานของเรานะคะคนอายุน้อยนะคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่านะคะรวมไปถึงการเสี่ยงโชคการลงทุนนะคะสัตว์เลี้ยงบ้างนะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของงานอดิเรกก็ได้นะปุตตะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ก็ได้นะดาวพฤหัสไปลงนะคะแปลว่าสหัสช้าไปอยู่ปุตตะนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าสู่สังคมอะไรใหม่ๆนะคะการพบปะ เข้าสังคมนะคะนำมาซึ่งการงานการเงินใหม่ๆนะมันเป็นโอกาสที่เข้ามานะคะในขณะเดียวกันอริก็มาเป็นปุตตะด้วยนะคะมันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะสำหรับเรื่องใหม่ในชีวิตของเราที่เข้ามานะคะในขณะเดียวกันอาจจะหมายถึงบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานก็ได้นะคะบุตรหลานเลี้ยงยากหรือว่าแบบเขาเรียกว่าพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะเป็นความต่างทางอายุทางวัยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือว่าเจอเรื่องการเรียนที่ยากๆนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ห่างไกลบุตรก็ได้บุตรไปเรียนต่อนะคะแล้ว มีปัญหาโรคระบาดยังไม่ได้กลับมาก็มีนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความห่างไกลครอบครัวก็ได้สำหรับชาวราศีตุลนะมันเป็นไปได้หลายแง่มุมมากในแต่ละคน detail ย่อมไม่เหมือนกันอันนี้เป็น detail กว้างๆในภพเรือนนะคะที่ที่อ่านให้ฟังนะคะ พันธุนะคะก็ เป็นดาวเสาร์นะคะพันธุเป็นดาวเสาร์อยู่เป็นเกษตราธิบดีและเป็นอุดมเกณฑ์ไปยาวๆสองปีนะคะชาวราศีตุลก็มีเกณฑ์ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับสินทรัพย์หรือของชิ้นใหญ่นะคะหรือไม่ก็เป็นภาระของเราในการดูแลคนในครอบครัวก็ได้นะคะอยู่เป็นอุดมเกณฑ์แปลว่าถ้าคุณทำอสังหาหรือคุณทำใช้บ้านเป็นออฟฟิศหรือว่า คุณทำเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยนะช่วยกันเงี้ยมันเป็นอุดมเกณฑ์มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของออเดอร์หรือเป็นเรื่องของลูกค้าเนี่ยมันจะสนับสนุนดีนะสำหรับดาวเสาร์ที่เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ ดาวพฤหัสนะก็จะอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะถึงสิบหกมิถุนายนหลังจากนั้นก็จะค่อยๆนะคะอ่อนกำลังลงนะถอยลงนะคะดังนั้นเมื่ออ่อนและถอยลงนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็จะ drop ลงแล้วก็จางลงไปด้วยนะคะ ถอยมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็มาเข้าภพพันธุนะคะเป็นเจ็ดห้านะคะเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ผ่านมาเลยนะคะ เป็นคู่ศัตรูในเรือนพันธุนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ มีอิชชู ต่างๆนะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็นในครอบครัวก็ได้นะ บางคนก็มีเรื่องผิดใจ หรือบางคนก็เป็นเรื่องฟ้องร้อง หรือบางคนก็เป็นแค่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ พฤหัสก็จะเดินขึ้นไปอยู่ในภพปุตตะอีกนะคะ มีโอกาสได้พบสังคมใหม่ๆขึ้นมาอีกอ่ะย้อนกลับไปฟังนะ ก็จะเป็นแนวนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะไปอยู่ในภพปุตตะเหมือนเดิมนะคะ ที่อ่านไปช่วงแรกนะ จนถึงประมาณเจ็ดเมษายนหกห้าเลยนะคะ หลังเจ็ดเมษายนไปนะคะ ปีหน้านะคะ ก็จะเข้าไปสู่ภพอรินะคะ เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีในภพอรินะคะ เรื่องของสหัชชะอรินะ บางคนที่มีเกณฑ์ที่จะวางแผนไปเรียนต่อนะคะ หรือห่างไกลครอบครัวเนี้ย นะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ รวมทั้งเป็นเรื่องของการถูกโยกย้ายอะไรเงี้ยนะ ก็มีโอกาส หรือการย้ายบ้านย้ายช่องนะคะ การไปตั้งครอบครัวต่างหากอะไรเงี้ย ก็มีส่วนเป็นไปได้ เพราะว่าอริมันเป็นเกษตราธิบดีนะคะ อริสหัชชะการห่างไกลพี่น้องแวดวงสังคมนะคะ รวมทั้งพันธุก็เป็นเกษตรด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องแนวนั้นเรื่องของการตั้งหลักตั้งฐานของตัวเองนะคะ ดาวราหูนะคะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ราหูเป็นเรื่องของ ปุตตะนะ ก็คือลูกหลานของเรานะคะ เรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชค เรื่องของสัตว์เลี้ยงความชอบต่างๆนะ ชาวราศีตุลมักจะมีความชอบเฉพาะส่วนตัวนะ มีรสนิยมของเรา มีงานอดิเรกอะไรแบบเนี้ย ไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็เป็นเรื่องของความชอบเก่าๆก็ได้ที่ดึงขึ้นมาทำหาอาชีพอะนะ หาเงินได้อะไรเงี้ย รวมไปถึงเรื่องของบุตรหลานก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย การรับภาระเกี่ยวกับคนอายุน้อยนะคะ การดูแลบริวารอาจจะมีรายละเอียดเยอะขึ้นนะคะ ในช่วง เนี่ย ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะนะคะ แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะคะ เป็นมรณะนะ นี่ก็แนะนำว่านะคะ สิ่งที่ทำนะ อาจจะตั้งกำหนดไว้เป็นช่วงสั้นๆก่อนนะคะ เพราะว่ามรณะแปลว่าเกิดขึ้นแล้วจบลงนะ ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยยืนยาว เพราะเดี๋ยวราหูก็จะย้ายในปีหน้านะคะ มีนาคมหกห้าก็จะย้ายภพแล้วนะคะ ดังนั้นทำอะไรเป็นเซสชั่นก็ได้นะ ตั้งเป้าไว้ สาม เดือน ห้า เดือนนะคะ หนึ่ง เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้เสร็จก็ไปทำอันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ จะให้เหมาะกับดวงดาวนะคะ สำหรับดาวใหญ่นะคะ ดาวเสาร์เป็นพันธุนะ ก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะ ถือว่าดี ราหูเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะ รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะต้องรับภาระด้วยนะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เป็นดาวโทษทุกข์ ดาวภาระความทุกข์ ความเครียดอะไรแบบเนี้ยนะคะ ส่งผล ในเรื่องของ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะถึงแม้ว่า ครอบครัวเราก็ต้องรับผิดชอบบุตรหลานเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยเรียกว่ามีภาระรอบด้านเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะคะดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนะคะเป็นดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนตัวเองกับมรณะนะคะเดินในรายเดือนปีนี้ดาวศุกร์นะคะเดินเร็วตลอดทั้งปีเลยนะคะส่งผลให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะก็จะเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะถ้าเราริเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่จะเดินหน้าอย่างรวดเร็วเพราะว่าเดินเสริฐทุกเกือบทุกเดือนนะคะปกติเดินสามสิบบางเดือนก็ไม่ถึงสามสิบวันคือเวลาดีก็ดีเร็วนะเวลาตกภพเสียก็เสียอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ดาวศุภะนะคะเป็นดาวความสุขความเจริญนะคะและดาววินาศนะคะดังนั้นดาวเป็นดาวพุธนะคะความสุขความเจริญเป็นดาวพุธนะคะมีการเดินวิปริตบ่อยนะคะแผนการมักจะมีความขัดข้องนะคะมีความไม่เป็นไปตามคาดมีความช้าความหน่วงนะเพราะว่าเนื่องด้วย ดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะคะชอบเดินผิดปกตินะคะแต่ส่วนที่ดีของชาวราศีตุลนั้นก็คือลาภผลลาภผลเป็นดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เดินตรงเป๊ะทุกเดือนนะแล้วก็เดินไม่มีวิปริตด้วยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ไม่มีวิปริตในดวงของราศีตุลก็คือราหูนะคือปุตตะนั่นเองนะคะคือลูกหลานแล้วก็ลาภผลนะดังนั้นก็ถือว่าถ้าเรา ดูแล้วเราทราบเราเข้าใจเราก็จะได้ประโยชน์จากการทราบความหมายของดวงชะตาของเรานะคะ สำหรับดาว การงานนะคะเป็นดาวพระจันทร์นะคะดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วนะคะดังนั้นก็ต้องดูประกอบกับดาวใหญ่นะคะว่าปีนั้นการงานจะเป็นอย่างไรสำหรับอย่างปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสเดินผันผวนการงานก็มีความผันผวนด้วยเช่นกันนะเพราะว่าดาวพระจันทร์เป็นดาวเดินเร็วนะต้องพึ่งพาดาวใหญ่นะคะพระจันทร์เหมาะกับงานแนวไหนบ้างนะสำหรับพระจันทร์กับราศีตุลนะคะงานบริการนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของ เอ่อความละเอียดอ่อนนะในเรื่องของความสามารถนะคะแล้วก็เรื่องของ ความรู้เรื่องของไอเดียอะไรอย่างเงี้ยได้รวมต้องบวกเข้าไปกับการบริการด้วยนะคะเพราะดาวจันทร์เป็นเรื่องโดดเด่นเรื่องสิ่งเหล่านี้นะคะ อ่าสำหรับ ดาวจันทร์ยังหมายถึงของกินก็ได้นะของกินของใช้นะคะของสวยงามของนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยนะเป็นของที่ เหมาะกับดาวจันทร์นะคะอ่าสำหรับดวงโดยรวมของชาวราศีตุลนะคะก็ประมาณนี้นะคะอาจลืมดาวการเงินดาวการเงินเป็นดาวอังคารนะคะอังคารก็เดินช่องละสี่สิบห้าวันดังนั้นการเงินก็เวลาดีก็ดีประมาณเดือนกว่าๆนะคะเวลาเสียก็เสียเป็นเดือนกว่าๆนะถือว่ายาวนานกว่าราศีอื่นหน่อยเพราะว่าอังคารก็จะเดินเร็วสำหรับในปีนี้อังคารไม่มีวิปริตนะคะดังนั้นการเงินถือว่าดีนะคะ มาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยนะคะ มีความเคลื่อนไหวรวมถึงเรื่องความรักด้วย เพราะว่าเป็นปัตตนินะคะสำหรับดวงโดยรวมของชาวราศีตุลประมาณนี้สามารถอัปเดตในรายเดือนได้อีกนะคะ นอกจากนี้นะคะในดวงครึ่งปีแรกก็มีนะทำ list ไว้ให้ข้างล่างนะคะ รวมถึงเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็มีรายละเอียดโดย detail โดยละเอียดให้ด้วยเช่นเดียวกันนะ สามารถค้นได้จากตัวที่เป็นลูกศรชี้ลงอ่ะอยู่ทางขวามือนะคะ อยู่ใต้จอเนี่ยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ